Hello，大家好。
โอ้
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless.
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ จะถอยไปไหนเป็นงานไหมเนี่ยกลับมาโอ้โหตาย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 โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับไลน์แมนอีสานนะครับเมื่อนี้นะครับเนาะเอ่อผมกับมีคอนเทนต์อยากสิชวนเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวหนองบัวลำภูนะครับ หากว่าโควิดของเขามันหยุดแล้วรออะไรแล้วก็อยากเห็นว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ เห็นคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะหากว่าผ่านมาหนองบัวลำภูนะครับอ่าอุดรหรือว่าเลยหรือว่าขอนแก่นเนี่ยที่ผ่านมาทางหนองบัวลำภูนี่ก็อยากชวนเพื่อนๆมาหนองบัวลำภูนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมพาเธอคนนี้มาครับเอ่อเธอเป็นคนภาคเหนือนะครับ เธอไปเก็บชานะครับ แต่ว่าเธอก็ได้หลงทางนะครับ แต่เธอหลงทางมาอยู่ที่หนองบัวลำภูได้ยังไงไม่รู้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เธอก็หลงรักผมนั่นเองนะครับโอ้โหไม่ใช่แล้วนะครับ เอาครับไปเจอกับเธอคนนี้เลยนะครับ ผมเอ่อเชิญเลยครับผม
嗨，大家好。
ครับผม ก็อันดับแรกนะครับไม่รู้เขาพูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ ผมพูดภาษาจีนไม่ได้ครับ ผมก็ลองจะถามเธอว่าภาษาอังกฤษได้ไหมครับเอ่อ excuse me how are you today?
I'm good, thank you.
โอ้โหนะครับเขาว่าผมถามว่าเขาสบายดีไหมเขาว่าเขาสบายดีนะครับ ผมจะลองถามชื่อเธอนะครับว่าเธอชื่ออะไรนะครับเอ่อ excuse me, what's your name?
ไม่ชอบกินแหนมค่ะ ชอบกินแต่ข้าวปุ้น
อะไรวะเอาครับผมคือพูดง่ายว่าเธอพูดไทยได้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเชิญชวนเพื่อนๆนะครับเอ่อมาเที่ยวหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะให้เธอนะครับ ชวนเพื่อนๆของเธอนะครับ ที่เป็นเอ่อคนจีนหรือว่าคนภาคเหนือด้วยกันอย่างนี้ครับ มาเที่ยวหนองบัวลำภูนะครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับ ผมโอเคครับ เพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมเลิกงานเรียบร้อยแล้ว ผมก็อยากจะชวนเพื่อนๆนี้นะครับ มาเที่ยวหนองบัวลำภูนะครับ มันมีคำคำขวัญของหนองบัวลำภูว่าศาลสมเด็จศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำแผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณนครเขินขันกาบแก้วบัวบาน มันเป็นคำขวัญที่ดีแล้วก็หนองบัวลำพูอาจจะเป็นเมืองเล็กแต่เป็นเมืองที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเธอจะชวนเพื่อนๆเธอแล้วก็คนที่รู้จักนะครับ มาเที่ยวหนองบัวลำพูนะครับผม
Hello，大家好，我呢现在是在农布阿兰普省，它是一个小小的省，泰国的小小的一个省，但是风景很好。如果朋友们啊、呃来到这边，呃不知道要去哪里玩，要不知道要去哪里旅游，可以可以呃联系我，我可以和你们一起去旅游，一起可以带你们一起去玩。
โอเคครับผม
Okay.
ไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรผมก็แปลไม่ออกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาทางเพื่อนๆเธอก็น่าจะรู้เลยนะครับผม ถ้าหากว่ามานะครับ ก็ถ้าไปไหนไม่ถูกนะครับ ก็ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ มาหาผมได้นะครับ เราจะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปด้วยกันนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับผม ถ้าหากว่าเมืองเปิดแล้วโควิดไม่มีแล้วนะครับ ถ้าแวะมาที่ผ่านมาที่หนองบัวลำพู ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับ แวะ มาเที่ยวด้วยนะครับผม โอเคครับผม ก็หากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์แล้วก็ ชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ข้างล่างให้ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเค ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ。现在我在农补阿兰普村，哎，不是村哦，是一个省。我呢很欢迎大家来农补阿兰农，哎哎。Hello，大家好，我呢现在是在南农布阿兰。
Oh no!